ໂອ້ ມາ ມາ ຈັບມືດູ. ໂອ້ຍ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ ນາຍພານເຮັດແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ວ້າວ ທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ເມື່ອຍຈັກດີບາດນີ້ຊະ. ໄປ ລຸຍ ລຸຍ. ນີ້ ໃນສຸດກໍ
ມານຳໂຄກເວ
ໂອ້ ນາຍພານເພິ່ນຈັດທຸກຄົນເອີຍ ວ່າທີແລກກໍຊິບໍ່ໄດ້ນະນີ້.
ມີແຕ່ຮອຍຊ່ຳນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ຫຳບໍ່ທັນໄດ້ເຕັມກົ້ນຄັກຊ້ຳທຸກຄົນນະ ຫຳບໍ່ທັນເຕັມ. ໄດ້ຫາມສົມໃຈແລ້ວບາດນີ້.
ເຮວໂຄຍດີກວ່າ ມາເຮະມານຳນາຍພານຊຸດນີ້ທຸກຄົນນະ.
ເອົາ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນແລງໆນະ. ມື້ນີ້ກໍຊິໄປຫາຢາມກັບດັກເນາະ ນາຍພານໃຫຍ່ເພິ່ນທຸກຄົນເອີຍ. ພໍດີວ່ານາຍພານໃຫຍ່ເພິ່ນຊິພາໄປເບິ່ງວິທີຢາມກັບດັກໝູທຸກຄົນ. ກັບດັກຂອງບ່າວທອນນີ້ກັບມັນນາຍພານຫຳນີ້ວ່າຊິໄປຢາມນຳຫຼັງທຸກຄົນເອີຍ. ບາງທີອາດຈະເປັນມື້ອື່ນຈະໄປຢາມນະ ເພາະວ່າກັບດັກນາຍພານໃຫຍ່ເພິ່ນນີ້ເພິ່ນເຊີ ໂອ້ ເກືອບຕັ້ງ 50 ຫຼັງທຸກຄົນເອີຍ. ເພິ່ນຢາມຜູ້ດຽວມື້ນີ້ນີ້ ອາດຈະມີລຸ້ນນະທຸກຄົນເອີຍ. ໄປຕິດຕາມເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ວ່າພໍຊິໄດ້ຈິ້ມແຮວຫຼືບໍ່ແຫຼະ. ໄປກັບພານຫຳເພິ່ນພ້ອມມື້ນີ້ນະ ແລ້ວກໍໄດ້ພານໃຫຍ່ເພິ່ນ ໄປເບິ່ງວິທີຢາມແຮວໝູປ່າພ້ອມທຸກຄົນເດີ ໄປເອົາຄວາມຮູ້ອີກແຫຼະ ວ່າເຮັດແຮວແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ຈັກວິທີຢາມກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ທຸກຄົນເດີ. ໄປລຸ້ນເດີທຸກຄົນເດີ ດຽວນີ້ກຳລັງເດີນທາງໄປນະ. ໂຮຍໂຕນີ້ນີ້ ໂຮຍທີ່ເຮົາເຄີຍມາເຊີເບັດທຸກຄົນ ຢູ່ໂຕນີ້ແຫຼະ. ຢູ່ເທິງນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດອັນອີ່ຫຍັງວະທຸກຄົນ ມີພະ ມີວັດທຸກຄົນ ເປັນວັດເກົ່ານະ ເຂົາເຈົ້າມາບູຊາ ມາຍ່ຳອັນນັ້ນນະທຸກຄົນ ຢູ່ເທິງນີ້ນະ. ເຮົາເຄີຍມາເຊີກະແລັບ ແລ້ວກໍມາຫາເຊີເບັດປາແຖວນີ້. ນາຍພານໃຫຍ່ເພິ່ນນີ້ ມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນຝັນດີເດ້ທຸກຄົນເອີຍ. ໄປລຸ້ນເດ້ທຸກຄົນ ຂ່າວດີພ້ອມນະ. ພໍດີວ່າມີຊາວບ້ານເພິ່ນຍິງໂຕເກັງທຸກຄົນ ຢູ່ຫົວພູນີ້ນະ ແລ້ວນະແລ່ນລົງໄປທາງອັນກັບດັກນາຍພານໃຫຍ່ເພິ່ນ. ໂອ້ ເພິ່ນກໍເລີຍຕ້ອງມີລຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ແບບນີ້ນະ ເພາະວ່າເລີດຊ້າຍໆໄປທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ນຳນະ ນຳໄປກໍມັນມືດແຫຼະ ກໍເລີຍປະ. ແຕ່ວ່າຍິງມື້ວານມື້ຊືນນີ້ ດຽວໄປລຸ້ນນຳເດີທຸກຄົນເອີຍ. ນະທຸກຄົນ ມານີ້ເຫັນຮອຍໝູນະ. ໂອ້ຍ ລູກມັນນີ້ນະ ປ້າ ລູກກັບແມ່ນະ ລູກນະ.
2 นิ้วทุกคน ปอดโต ฮะนะ ฮะ โอ้ย สองโตครับ โอ้ โตเยอะเติบเลยเนาะ ทุกคน แหวนายพรานเพิ่นอยู่ตรงหน้านี่นะ หมูสามโตมุ่งหน้าไปทางแหวนายพรานเลย โอ้ แบบนี้มันก็มีลุ้นแล้วนี่เจ้า นี่ มาให้เด็กมีลุ้นทุกคน ฮอยหมูนะ เมื่อกี้นี่ก็นายพรานเห็นอยู่เตอประมาณ 2 ศอกปลาย ตัวนั้นแม่มันนะ อันนี้นะสามโตมีแต่ลูก ไปลุ้น ไปลุ้นทุกคน โป้ มีลุ้นขนาดนี้นะ สามโตนะ มุ่งหน้าให้พู้นนะ แหวนายพรานเพิ่นอยู่ตัวหน้านี่ เซิงประมาณนี้นะ เซิงตัวนี้ แล้วหมูมันสิโค้งไปตัวหน้านี่ เพราะว่ามันมีไหเขาเจ้าตัวหน้านี่ทุกคน ไปๆ ไปลุ้นเดียว แหว 40 หลังมันสิต้องมีลุ้นทุกคน ต้องหลังหนึ่งกับบ่หลังหนึ่งกับหลังเลยนี่แหละ ไป ฮอดลงกัน ฮอดทางลงแหวนายพรานแล้วทุกคน ที่ว่าหมูนี่มันมุ่งหน้าไปทางแหวนายพรานอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิหักออกทางเลยนะ อยู่ตัวหน้านี่แหละ อยู่อันรูปตัวหน้านี่ นายพรานเพิ่นว่านี่ วิธีลงไปยามแหวหมูนี่ทุกคน ต้องเบิ่งรายละเอียดนะ ระยะประมาณ 10 เมตร แล้วค่อยยอมไป เฮาก็เลยต้องอยู่ไกลๆ กับนายพรานนะ เพราะว่านายพรานเพิ่นนี่ เพิ่นเคยยามแล้วเพิ่นลงก่อน หลังจากระยะ 10 เมตร เฮาต้องฟังเบิ่งทุกคน ฟังเสียงมันนะ ฟังเสียงกัน คันกามันมีเสียงแตกต่างแล้วก็แปลกๆ แล้วเฮาก็ต้องหาต้นไม้บังทุกคน ไป เดี๋ยวลงเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน ลุ้นๆ เดี๋ยว นี่ทุกคน ฮอยหมูนะ ลงไปนี่นะ โอ้ย หานะ หานะ โอ้ย ยีบผักกะไปนี่นะ หานะ โอ้ย ผักกะไปนี่นะ ฮอยหมูทุกคน ลงนำทางนี่เลยนะ โอ้ นะทุกคน แหวนายพรานเพิ่นนะ นะ หมูถือทุกคน ด่างนี่นะ กับดักของนายพรานเพิ่นนี่นะ โอ้ โมงเหล็ก หมูน่ะ น่าจะมาเห็นแหวแล้วมันกลับทุกคนเอ้ย ผู้นายพรานเพิ่นยามพู้นเลย หลางอยู่เทิงหั้นนะ พรานหำเพิ่นก็ลงไปยามหลางอยู่เตอนี่นะ ด่างอยู่ต่อหน้านี่ทุกคน เฮามายามมันนี่บ่ถืกซ้ำนะ ไปทุกคน นายพรานเอิ้นเลย หลางอยู่เทิงเพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นมากี้นี้ มาพี้ๆ มาเบิ่งซอยได้ปะ มาเบิ่งคน นายพรานใหญ่เอิ้นแล้ว ไหนเด้ ไป ได้พะไง
โอ้ยอนมันเนาะ โอ้ยอนจริงเนาะ
ฮึ
ลูกจะมีอยู่ลูกเนาะ
ฮึ ลูด ปอทุกคน
เนาะ
ลูด
ยอบจอมขมอมเนาะ
โอ้ตัวห่วยบนี้นะ
โอ้เนาะยีบพักเนาะ
โอ้โห
เนาะหัวหย่อนมันเนาะ เลือดจึงมีอยู่นี่
ปอลูดหาเมย
เนาะห่วยมันเนาะนี่
โอ้โห เสื้อขั้นดิ
เนาะขั้นผู้
โอ้ยักบุท่าน
มันไม่ได้เสื้อสายแยกบนนี้ลูก
โบขั้นมันนะยักบิท่านนี่เนี่ย
อย่าหอยดิตัวนั้นก็จีบเป๊ะนี่หลังกินนี่นะ
โอ้คนเอ้ย
โดสิแล้วนี่
ฮะเนาะ หากระตุบตุบคือเนาะ
โชงตู้ล่างนักยี่
อาโก
กาก็
สิได้ดิ ขาดสิได้ทุกคนอันนี้เลยนะ มายามสองสามลางนี่ก็ทุกคนมีลุ้นเลยนี่เนี่ย โอ้ตัว
พันอ้วนผู้บ่
เฮ้ยขั้นโอนครับบ่
มันบริสุทธิ์สอยแยกนะ
นี่ นะทุกคนตัวนี้นี่มันมีสองตัวทุกคน
มันก็มีนอนยม
นะหมูนะตัวนึงนะถือแล้วนะ ถือแล้วนะมันยักทุกคนยักตัวเดียวเลยตัวนึงแล้วมันปีนกลับขึ้นไปทางนี้ตัวนี้เนี่ยแล้วตัวนึงนี่ถือแล้วมันลูดทุกคนเอ้ย หากระยัก และอันอีหมูมันหมูมีตัวนึงนี่ผู้ในพานเพราะว่าเย็บบ่ยักนะ เสียดายเด้ทุกคนไปเบิ่งตัวที่มันบ่ยักนี่นะ ตัวใหญ่เลยตัวนั้นนะ
เนาะหมอนี่ลูกนะห้วย
อันนี้นะ กลับมันนะ
โอ้หมูเล่เนาะตัวนี้นะหมอนี่เย็บนี่ปล่อยผมเลย
แม่ประตูเก้านะ
ตัวกลับต่างฮะหมดเลย
กลับ อะไรคือน้อยแต่ตัวนี้สิเนาะห้อยน้อยตัวนี้นะ
ตัวน้อยตัวเย็บนี่เยอะอยู่
ฮะนะตัวนี้โอ้โห คนนะห้อยมันนะ
อันนี้ตัวโซ่ปล่อย
ไม่โอ้โห ตัวนี้เย็บเหวเลย เย็บอันนี้โบราณ
น่าเย็บนี่เนาะตัวนี้โลด
โอ้โห
มันมีถือกับเกตมัน
แบบมันเย็บแล้วมันผิดเกตบ่
ผิดเกตน้อยเดียวนะโป๊หนึ่ง
อากูไม่ใช่ด้านสุดได้หามมันนี่เนาะ โอ้ยโศกโตเลยนะทุกคนเอ้ย
เย็บเฮลังนี้เนาะ
ตอนนี้เลยเกือบได้หาม
รอสิโอ้ยบ่
อ๋อเถอะ
มันลี่ซอยอันนี้นะ
ไปทุกคน ไปเบิ้งนี้นะ แหวในพานมันยังลายอยู่แต่ว่าหมูนี่ มันเฮามาแล้วมันเฮามาเย็บแหวแต่ว่ามัน บุคาดได้ทุกคนเอ้ยโอ้ยเสียดายเด้ เสียดายทุกคน ไปลุ้นนี่นะ ไปลุ้นนี่ทุกคนในพานเพราะว่ายังอีอย่างตัวหน้านี่ เบื้องหลังอยู่ตัวหน้านี่ โอ้พานไปเบื้องเลย ร้านนี้บ่หลังนี้ก็ดิ ร้านนี้ละ โอ้พอบอกได้หมูต้องเข้ามาเจอเลยเนาะ นะร้านนี้ทุกคน ด่างนี่ก็ร้านเลยหมดสามหลางแล้วหมูเย็บนะ จะปั๊บว่าบ่ได้ปั๊บมันกลับลงตัวนะ ลางตัวนะ ห้ามเชื่อมานให้แล้วสิเนาะ ห้ามเชื่อมากันนี้แล้วยักตีนแล้วก็ยังไป
ไปขึ้นไปลุ้นเบิ่งผุนอีก
เนี่ยนี้แล้วปีก่อยนี่ก็มันไม่ได้ถือง่ายเด้ว่าคุณเจ็บพี่เจ็บพอดพอแห้งบ่มันถือแล้วก็ถือแล้วบัดนี้
หมูนี่มันเลาะตะลิ่งด่านเทิงทุกคนบัดนี้นะมันกลับคืนหลังพุ่นนะถ้าเบิ่งพุ่นเลยเพราะว่าแหวในผ่านเพิ่นอ้อมแล้วหูผู้นี้นะ อ้อมกับบ่คูทางเนาะ
เกลียวไปนี้
ไปลุ้นดังไม้ต่อบัดนี้เฮ้ยลงเตอร์บ่บัดนี้นะ
เออพยายามลางนี้แล้วก็เกลียวไปลางขึ้นบนเก้า
เออไป
ไปลง
ลุ้นดังไม้ต่อทุกคนเอ้ย จุ่มอยู่เมื่อกี้นี่เกือบ ไปทุกคนเอ้ย ว้ายบงเขยแต่ลายแต่บง บง คือนะ เดี๋ยวฟังมึงในพานก็ทุกคนเลย เดี๋ยวให้ในพานเพิ่นเข้าไปเบิ่งอยู่ทางอยู่ในนี้นะ ประมาณ5หลางทุกคนใส่อยู่ ชุมบริเวณนี้แหละ กลับมาละ คืนนี่ดิคือ ทุกคนในพานยามเหี่ยวนะบ่ถือซ้ำทุกคนเลยตัวอยู่อันอยู่เตอร์นี่นะ ขึ้นมาเทิงแล้วก็ ในพานเห็นเลยนะ หมูหาขึ้นมาดูทุกคนตัวนี้นะ หมูประมาณ3โซ่นะตัวนี้นะ นะดูดมันจะตัวนี้นะโอ้เนาะ ไม่มดมันดูดตัวนี้ทุกคนนะยังไม่ไหม้อยู่นี่ นะ แหวในพานอยู่เตอร์นี่ทุกคน ไปลุ้นเดี๋ยวอีกพูดในพานยางก้อนแล้ว หมูนะลงไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเบิ่งกันทุกคนเลยลุ้นกัน หมูนำทางไปแล้วทุกคน นำทางไปเลยฮะ
มันไม่กินกระเบื้อ
เออ มันจะบกมั้เนาะ แหในพานใช่นี่บ่ อยู่เรื่องมั้ ทุกคน ไปลุ้นเดี๋ยวนะ หมูมันนำทางเข้ามานี่ เอาทุกคน โหยอยู่ตัวหน้านี่แหละ หมูใหญ่ตัวนั้นลงไปนี่แล้วทุกคนห้อยมันลงไปนี่หมูนะ ในพานว่าบ่โอ้ทุกคนเลยเฮาสิขออยู่ตำหลังนะเดี๋ยวเฮาในพานห่ำกับในพานใหญ่ไปลงไปก่อน เพราะว่าเฮานี่ลงไปน้ำเดียวบ่ได้ทุกคนเพราะว่าเฮาบ่มีอาวุธนะ ขอย่างลงทุกคนเลย ໂຕບັກໃຫຍ່ເລີຍທຸກຄົນນະ 3 ສອກນະ ໂອ້ຍ ປາຍສາມທຸກຄົນ ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ເລີຍ. ລົງເຊິ່ງແຮ້ວນາຍພານນີ້ ຕົວໜ້ານີ້ແຫຼະ ແຮ້ວນາຍພານໄປຢູ່ຕົວໜ້ານີ້. ໄປ ໄປ ໄປລຸ້ນເດີທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ເຂົານາຍພານກຳລັງລົງນະ ນາຍພານກັບພານຳກຳລັງລົງ. ທຸກຄົນ ປາດໂທ້ ເບິ່ງກວ່ານະ ມັນມາແມບໂບກຢູ່ນີ້ນະ ຕອນນາຍພານເພິ່ນນັ້ນບໍ່ທັນເຮັດແຮ້ວຕອນນີ້ນະ. ໝູນ້ອຍໆລົງມານີ້ແຕ່ບໍ່ເຫັນນະ ປາດ ເພງພີນະ ນະ ເບິ່ງກວ່າ ເພງກາງຂາທຸກຄົນ ຄວາມສູງຂອງໝູນີ້ນະ ປາດໂທ້ ເລິກອີ່ຫຼີ. ຄັນແຮ້ວນາຍພານທຸກຄົນ ຢາມມາເລີຍ ປະມານຫົກຫຼັງທຸກຄົນ ອັນນີ້ນະ ບໍ່ຖືກນະ. ຮອຍໝູຕົວທີ່ມັນລົງມາ ນຳລົງມາແລ້ວ ມັນຫຶ້ນທັງນັ້ນທຸກຄົນ ຫຶ້ນເສັ້ນເທິງພຸ້ນນະ. ມັນລີ້ແຮ້ວນາຍພານແຖວນີ້ນະ ລີ້ໝົດ ເພາະວ່າມັນບໍ່ທັນລົງມາຮອດໂຄ້ຍຊ້ຳໝູນະ. ໄປເລາະໄປລຸ້ນດາງໃໝ່ຕໍ່ທຸກຄົນ ຍັງຫຼາຍເລີຍດາງແຮ້ວນະ. ໄປທຸກຄົນ ອອກມາແລ້ວແຕ່ຢາມມັນບ່ອນເມື່ອກີ້ນີ້ກະ ຢາມກັບດັກມີຢູ່ 16 ຫຼັງທຸກຄົນ ບ່ອນນີ້ນະ ບ່ອນນີ້ກໍເກີບໄປທຸກຄົນເອີຍ. ໝູລົງມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນລົງມາບໍ່ຮອດແຮ້ວທຸກຄົນ ປີນຂຶ້ນໄປຫາກິນຢູ່ເທິງນີ້ ລົງມາບໍ່ຮອດຊ້ຳ ຮອຍໝູປູ້ ລະດັບ 3 ສອກປາຍທຸກຄົນເອີຍ. ບາດທຳອິດເພິ່ນເຢບແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັກລູດທຸກຄົນເອີຍ. ໄປຢາມອີກອັນບ່ອນນັ້ນສຸດທ້າຍທຸກຄົນ ກັບດັກເພິ່ນນັ້ນ ຮອບນີ້ນີ້ ປະມານຫຼາຍ ປະມານ 10 ປາຍຫຼັງທຸກຄົນ ບ່ອນນີ້ກໍດີ ເມື່ອກີ້ນີ້ 16 ຫຼັງພຸ້ນນະ. ໄປຢາມຕໍ່ໄປທຸກຄົນ ບ່ອນນານຊິເບິ່ງກ່ອນ ໄປລຸ້ນນຳເດີອີກລະ. ແຮ້ວນາຍພານຢູ່ຕົວໜ້າເດ້ທຸກຄົນ. ມາເມື່ອກີ້ນີ້ເຫັນຮອຍໝູຫ້າມມັນນະ ປະມານສີ່ໂຕນະໝູ ແຕ່ວ່າໝູບໍ່ເຍີະໄປເລີຍ. ເຂົ້ານາຍພານເຮົາກ່ອນເລີຍ. ໄປ ເຮົາໄປເບິ່ງເດີທຸກຄົນ ເຮົາໄປລຸ້ນເດີນະ. ບ່ອນນີ້ເປັນບ່ອນສຸດທ້າຍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ຊິໝານເຮົາຫຼືບໍ່ທຸກຄົນ ໄປລຸ້ນນຳດຽວອີກ. ລຸ້ນແທບຄູ່ຫຼັງທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ ດາງທີ່ຜ່ານມາກໍເປັນຕາເສຍດາຍຂະໜາດນັ້ນ. ໄປ ເຮົາໄປລຸ້ນຫຼັງນີ້ກ່ອນບັດນີ້.
ทุกคน นายพรานใหญ่เพิ่นนี่มาฮอดนี้แล้วเพิ่นสิขอไปเบิ่งฮอยหมูที่เฮาเห็นเมื่อกี้นี่นะ หมูมู่ทุกคนเลย หมูมู่เลยนายพรานเพิ่นสิไปหาจอบเบิ่งเพราะมันมีมะกะบกอยู่เทิงนี้หมูตัวนั้นมันมุ่งน้ำไปซะกับมะกะบกมื้อแลง นายพรานเพิ่นสิ ไปจอบเบิ่งมื้อแลงนะเฮานี่สิพยายามแหตัวที่มันยังเหลือประมาณยัง 6-7 หลังทุกคนเลยเฮาไปลุ้นเดียวเฮานะทุกคน ส่วนนายพรานเพิ่นก็ขอแยกตัวไปเลยเฮาก็ไปลุ้นตัวนี้แหวนายพรานนี่แหละยามแหวแล้วก็ บางทีคันมันคำการล้อมือทุกคนเลย ไปลุยต่อทุกคนเลย นี่ทุกคน แถวนี้แล้วนะ แหวนายพรานเพิ่น เลาะห้วยตัวนี้ไปเลย แต่ว่าแหวตัวนี้หากเฮ็ดแล้วทุกคนเลย จักสิมีลุ้นไปแต่ลุ้นหรือบ่แล้วไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนไปลุ้นน้ำกันนะ แหวหลังนี้บ่ถือทุกคน ปีแล้วนี่ถืออยู่นะหมูนะเฟาะหมูนอนนะมึงอยู่นะ ปีแล้วนี่ไปห้องอยู่หันถือปีแล้วนี่นะ ห้ามมาพี่ นะห้อยหมูนะ
ไปพุ่นเนาะ
นะเต้นสีพี่นะแม่นถือแล้วบ่จักกันนะ มันดีนะซื้อบ่ซะ บ่ว่า
นี่ซ่าน
บ่ได้ห้อยหมูเคยสองโซ่หรือสามโซ่นี่นะ โอ้ตุ๊ ทุกคนหลังนี่ของในพานนี่นะ ลันอยู่แล้วกับรักทำงานแล้วทุกคน ไปเลยเคย ยักบ่ หาเบิ่งก่อนทุกคนโอ้นะ อยู่ไหนพวก โอ้เบิ่งก็ยักตีนมันนะ นะ
เออแต่ยักษ์เขาจะเจอนี่นะ
โอ้ยักษ์ก็ได้นะเบอร์ตองจนฮะ มันยักษ์ข้าเบอร์ตองแล้วนี่เนี่ย เบิ่งก่อนคนนะ มันโดดมานี่นะถือแล้วก็ตีนมันนะตอนมัน ไหมมันดึงนะทุกคน คันแหวดึงบูตีนซ่านไปเฮ้ย
แถวนี้นะ
ตีนมันซ่าไปเลยนะมันไหลกลับขึ้น อันนะทุกคนเลย
มันต่ำก็ไม้อันนี้ ก็เลยบ่แห้ง
นะคันเหวนะมาแล้วก็ต่ำก็ไม้นี่ได้ละมุงนี้นะทุกคนฆ่ามุงนี้นะบอดีมันขำกับตัวนี้นะเห็นละ
เหี่ยวมันก็บ่แห้งแล้วบัดนี้
สุดอันนี้นะพอดีเซอร์มันก็ ฆ่าเลยโอ้โห จะขาดได้เหี้ยมาดีเนาะมันจะโตแล้วนี่นะ โอ้ย
มากะ
มือเด้
เอาเนอเอาเนอเอาเนอ
เอาเลยพี่
เออเอาเนอ
นี่ นี่
เออ ช่วยเลยข้านนี่
ไปทุกคน ขึ้นไปยามหลังสุดท้ายอยู่เทิงนี้นะ โอ้ยเสียดายทุกคนเลยหมูเป็นหมูอยู่ รับสามโซ่ทุกคนแต่ตัวที่ถือเหวแล้วมันยักนะมันยักมีจำมันทุกคนดีว่าขั้นที่มันยักขึ้นไปเลยไม้อันคันอยู่เทิงกันทุกคนในพานเพิ่มบตัดออกไปมันยักขึ้นไปแล้ว ข้าไม้ตอนนั้นพอดี ลมตีนหมูทุกคนเลย โอ้ยขาดสิได้โอ้ย ไป ขึ้นไปยามด่างอยู่เทิงทุกคนเลย หาหลางสุดท้ายของนายพรานบ่เห็นทุกคน ด่างนี้นี่หมูนะขึ้นมาเต็มหมดเท่านี้ทุกคนเลย ลุกจะได้ บ่เห็นหลางนี้นะ นายพรานห้ามกับบูจักหลางนี้จักอยู่สิเลยมวยแต่หาแถวนี้นะ แต่หมูนะห้อยเต็มหมดข้างกาแมนแฮวอยู่แถวนี้เนี่ยน่าจะถือ อ๋อตัว เขาจะไปบ่งๆก็ได้ทุกคนข้างกาแมนมันถือมันก็อันตรายนะมันเป็นกลางคืนเด้ ห้อยหมูปุ้ยมาหาอยู่แถวนี้เต็มหมดทุกคนกกย่างทั้งเต็กนะ วุ่นๆอยู่หมูนะ ไปทุกคนกลับนะ ยามแฮวเนาะ หลางยังสองหลางพันหามมานะ บ่เห็นทุกคน
มันบ่รู้จักบ่เราซื้อ
เฮาบ่ฮู้จักนะเพราะว่าพันหามกับบ่เคยมาเฮ็ดนำในพันใหญ่เพิ่นปีนี้นะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ในพานหามเพิ่นไปยามนำทุกคนเฮาก็ เป็นครั้งแรกนะในพานใหญ่เพิ่นก็ บ่เฮอแต่ซื้อแล้วก็เพิ่นก็ ในพานใหญ่เพิ่นก็ไปฝึกหมูทุกคนเลย เฮาก็กลับไปหาอีอยู่กินอยู่พู้นละที่พักพู้นนะ ไป อ่ะทุกคน มาฮอดที่พักเลย โอ้มื้อนี้นี่ มาใส่อันตูดแม่ในพานแล้วทุกคนเด้อโอ้แม่ในพานมาฮอดกับเพิ่นให้กินแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นได้อันแล่นนะ โอ้มาอยู่เทงนี่ก็ได้แล่นเนาะ
อืม
ตัวแกงแล่นทุกคนเลย
เอกแล่นสื่อสาร
ตัวนี่นะของแซ่บๆทุกคน โอ้ ผ่านแล้วไม่ได้ผ่านเลย คาดได้ห้ามวันนี้นะ
เออ แล้วจะเบิ่งเอาเนาะ
ตัวนะน้ำคุณลุงคักเลยนะ
นะ ไข่มันพร้อม
ปอโท
ไข่แล่นกันนะ
โอ้มันก็เนี่ยแซ่บแล้วนี่เสือ
เออ
ปอโท คักแล้วจ้ะทุกคนเลย แซ่บๆแล้ววันนี้นะ อ่ะทุกคน พอแต่มาฮอดที่พักเข้าไปอาบน้ำมานี่ในพานเพิ่นก็มาแต่ น้ำหมูตัวที่เพิ่นไปน้ำมันเห็นนั่นแหละ พี่ลึกแต่ได้พานเพิ่นเอ็ดแม่พม่ากันเนาะเอ็ดสมอยอยู่ เฮ็ดสมอยเอ็ด หมูเอาเรื่องหมูที่หมูรูดนะทุกคนเฮ็ดสมอยเอ็ดยางมาเบิ่งกะเกอนะ เอามาเบิ่ง ฟู้คนโมแต่เยอะทุกคนเลย ในพานมันจัดแล้ว เดี๋ยวนะในพาน
หืม
ในที่สุดก็ แกโซ่เลยเนาะ โอ้มาจับมือดูโอ้ยสุดยอดลีทุกคนสุดยอดลีในบ้านเห็นแล้วโอ้ย คักลีทุกคน
จัดแล้วจัดแล้ว
โอ้ย สุดยอดแล้วในผ่านมาจับมือดู
แจ็คเกอร์ไหม
โอ้ เห็นแล้ว
แจ็คเกอร์แน่นอน
ไปนี่ ต้นรวนใช่ปะ
โอ้กงกงอยู่
ปอด3 ซอกมั้ง
ตัวนึง เลนตู้ตึงตองไว้ตัวนึงบ่ส่งชอบไป
2 ซอกไป
เออว่าพูด
บัดจุมเฮาบัด ไปกายเนาะ
เนี่ยเลยสะบันหำเดียวนะ
ยามกายยามกาย
กายหมูเปล่าเนี่ยเลย
เอ้ายามมายามอยู่พีดิ้
โอ ตัว
เหี่ยวคอมพิวเตอร์เขาเหี่ยว
ลึกแล้วทุกคนเลย
อยู่คนละบ่อน
เหี่ยวคนละบอน
นั่นแหละ
เจ้าน่ะมันโซ่ย
ไหนพลาดเข้าไปพอดีมาเนาะ อ่ะทุกคน มารอบนี้นี่บริโภคแก้โซ่ยได้ไหนพลาดมันจัดเธอรอบนี้นะ
ตักแล้วมาตำโทษนะ
เบิ่งโทรศัพท์ค่อยจึงเริ่มมีสัญญาณโทรศัพท์นี้นะ
เดี๋ยวตัดแล้วได้ เอาตักแล้วได้
ตักแกงแล่นแบบนี้
แกงแล่นแกงแล่นไปไปไปทุกคนกินข้าวกินน้ำนี่
เป็นอยู่โทรศัพท์
สิขึ้นไปเอาทุกคนเลยเอาลุยลุย
แกะไม่ถุงยางไข่อ่อนมาจุ่ม
มามามา
สุกมันก็ต้มกันยาง
กินข้าวกะจนบ่เยอะแซ่บทุกคนเลยเรื่องดีเจอนะโอ้ไหนพลาดมันมาสะพายแบบ คักๆเลยดีนะ เอ็ดยางมาข้างๆแล้วกัน เอ็ดเปิดนะเบิ่งเนาะ
มาทอดกินข้าวมันแซ่บแล้วทุกคน
เนี่ย
แต่พอจะกินแล้วเราก็แซ่บกว่า
เยอะ
โอ้
เก่า
เปิดเบิ่งเลยง่วงง่าย เหลือก็ลอยเนาะอีเหลือก็เลย
<laughs> ยางมาตลาดกระมวยทุกคนเอ้ย ในพลาดเอามาเบิ่ง ยอดมวย
โอ้คือบ่ร้อยหลังชุดท้าย แนวนี้ละปีนะมันฮาดนะ
โอ้
หลังชุดท้ายก็ไม่ได้จบเลยหยางงกงกไปเชื่อตุ้งตุ้งต่าง
เนี่ย เพราะว่านี่ยังมีอีลุ้นเปล่าเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยไปถึงแล้วซะ
เล่นลงโดนเฮวลูดเช้านี่พอเลยมันจามมาก้อนพอเลย
โอ้ว่างๆนี่
โอ้ย
มื้ออื่น
ตัวนั้นแล้วไปต่อได้เหรอเนาะ
มื้ออื่นไปเย่เล่เบิ้งบ่ได้เด้
เล็บเบิ้ง บางทีได้กลับมายังมีนะเห็นบ่
เออ
ฝันคักวันนี้บ่พลาดเลยเนาะ
โอ้ย
เนาะเอาคักน้ำแรงเลยฝันตื้มมีได้
อันเยอะฟัน
เยอะเนี่ยมันมานเยอะฝันนี่เนาะหรือเลยฝันอื่นนะ
ฟันก็ไปเอาชิ้นหมูลงมานี่ก็ดึกนอนน้อยหนึ่งแจ้งหนึ่ง
ตะ
คือย้อนแต่มันหนาวฝันแต่ขึ้นว่า
นี่ บาโบไทยก็ มาโฮมงานน้ำได้ทุกคนเลยวันนี้นะ โอ้เว้นนี้ต้มงูมากินมาไทยนี่ แหะมานน้ำมือน้ำอิดว่ามาไทยเอ้ย แหะมานน้ำมือน้ำอิดว่าได้งูมาก็
เมาแห้งใจเหี่ยว
งาน โอ้ผมว่าได้บุญป้ามีแล้วบ่ไทยนี่มาแล้วพอเลยเชียว
ในพานเป็นมารแห่งเต็กและบัน
แน่
มีเจอแล้วแต่เฮาก็
เนาะของเฮาปอกแป๊กกันถูทูบแล้วนะ
เดี๋ยวอย่างในพานหามเลยเดี๋ยวฮะ
หันหามมันไปร้านเป็นก้อนแล้ว
เยี่ยมทุกโง่ครับ
อย่ามาถือโง่เขา
เรียกว่าแห่งเต็กเอาสัตว์ใหญ่
อ่ะทุกคน
ไปร้านเมน
กินข้าวอิ่มแล้วสิขึ้นไปเอาหมูต่อนะ
ไปได้
ไปปานหำถึงเวลาแล้ววันนี้นะ
เดี๋ยว
แขกไปเยอะไปเยอะไปนี้ละ
คน
คนเป้ผัดผู้เจ็บหุ่นหามให้คู่วะ
ว้าวทุกคนเลยบ่เมยยังดีบาทนี้ใช่ ไป ลุยลุยโทษศัพท์จะพาทำมาไปละ
คน
ไปลุยทุกคน ไก่อยู่บ่นี่นะพาทำ
ไกลแล้ว
อ๋ออยู่ไห้พันใหญ่เบิ่งบ่
เออ
ไปทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเดียวนะว่าตัวเยอะสมเลย
จักเยอะมันเยอะรถไทยไปเอา
โอ้แม่ช่ำมันช้างมาจากนี่เนาะ
ทิกเจ้า
ทางไปเอากันเนาะ โอ้ ทีมงานเฮาโอ้เบาไทยได้ห้ามเว้ยเรานี่เนาะ
งามแล้วเอาในมานน้ำนายพาน
ตัว ทีมงานเฮาไปโห สี่ห้ามือเนาะไม่ได้
หังเถอะ
ยางจนขาลอย
ตัวหน้าไปนี้หังเถอะที่เฮากับมานก็มีได้เราไม่ช้างได้น่ะ
พี่มน โอ้ไหนผ่านมันจัดเธอโลด
เออจอดเถอะ อย่าเฮยยางมือแล้วนะ
เออเพิ่นท้าก็แต่ไปเอาเนี่ยผู้ไปเนาะนี่เนาะไหนผ่านมันผู้ไปได้บาทนี่ได้
ไปแล้ว หมูฝนตกน้ำเมยแล้วล่ะ
โอ้ ทีมงาน5 คนทุกคนเลย เอารถไถไปจอดอยู่พุ่นละเพราะว่ามันผ้ากลางด่านทุกคนขั้นเมนหามมากะได้อยู่ทุกคนเลย แต่ว่าเนี่ยมันไหวนะอย่ามันดึกข้างเมยพอทุกคนเลยเอาไปมานี่กะ เอารถไถไปเอาเนี่ยมันไหวนะ เนี่ยถอดบงยางก็บัดนี้ทุกคนเลย โอ้ได้เสือมันไกลๆนะเฮอบ่ไฟหามนี่เว้ย
จะเอาไข่จะมาทอดแล้ว
ฮ่าฮ่า
เอาไข่เต็กแล้วเตาลอยแล้ว
เฮ้ยไปนี่บ่ทอดออกมาผู้เดียวก็ได้มาจากกันนะ
เออ เป็นเดียวออกเอ้า
เฮ้
นี่ห่างย่าเป็นเดียวออก
ตัวน้อยเพิ่มบ่เนาะ
น้อย ในพานเพิ่นเอาซะน้อยพวก
บอบ ตัวแรกเด้ปีนี้เพิ่นเอาตัวแรกนี้เพิ่นเอามาเยอะได้ มาทอดนี่ยางสาได้ทุกคนเลย เจ็บเข้านะ ไปเมื่อเว้นนี้ไปยามแห้วหมูนะ ตอนค่ำนั่นแหละ หัวเข้าไปต่ำกับอัน ตัวไม้เจ็บ เลยยางสาทุกคนเลย ทีมงานเขายางก็เลย โอ้ เสีย โอ้หอดเลยทุกคน หอดเลยได้ กำลังเป็นนะ
อันนี้บ่
กำลังเริ่มเป็นเบาบ่ทันเป็นเบาแว่งซ้ำเนาะ ทุกคนนะพี่ตัวหน้านี่เลย มอกกระเตาอยู่นะ
ก็ร้อนนี่น้ำห้องอยู่นี่
มาแล้วทุกคน
น่าจะเหียงมีเปรดีเลย
ในที่สุดก็ได้หาม
ขั้นโน่นนี่ก็เท้า
ฮอดโคบปีทุกคนจะได้กินหมูอีปีป้อแต่ปีนี้ปีนี้
สูงไปเลยนี่นะขั้นมันได้สูงไปเลย
จึงได้หมูน้ำเขา
หมดแล้ว เอาไปบ้าน
นี่ทุกคน
พี่น้อยถ่าย พี่น้อยมาเร็วไป
นี่ ในสุดก็
มาน้ำโคกเว้ย
มีขั้น
โอ้นายพรานเพิ่นจัดทุกคนเอ้ยว่าที่แรกก็สิบ่ได้นะนี่
มีแต่ห้อยซ้ำนี้เนาะเดี๋ยวเหี่ยวนะก็
โอ้โธ่ ผีลึกแล้วนี่มาแล้วมาทุกคน
ข้าวนี้จน
ข้างแล้วมั้ง
โอ้
น้องก็เห็บนี่พี่น้อยสมมาแหงเห็บมันเท่านั้น
งาน เฮ้ย ชิเด้อ
โอ้บ่ได้เอาไม้เอาเผอบอกเลยเนาะอันนี้
นะ ทุกคน จัดแล้วเด้นี่
เดี๋ยวเอา
ห่ำบ่ทันได้เต็มก้นคักซ้ำทุกคนนะ ห่ำทันเต็มก้นซ้ำตอนนี้ วันนี้แหละ
มีเมียนบ่ปานหมู่ซิมอนอันนี้เนาะ
ปู้สุดยอดสุดยอดทุกคน
เอาทุกคน
โค้งไก่ไป
ได้บ่นี้
ไปเดี๋ยวเพื่อสิหามก้อนนี่ก็เบิ่งก่อนนะทุกคนเลย โอ้ยทุกคนเอ้ยมาแล้วเด้เฮายับเอาก้อนเฮานะเอาไทยเปนี่ครับ เพิ่นผู้แข็งแห้งก้อน
เจ้า
มันเลี้ยงอื่นแล้วมันห้องมั้ง
เออแม่นเลย อ๋อ
ให้มาท่อนครับอัน ท่อนเพิ่นหามเพิ่นก่อน
เดี๋ยวกลับมาอันนั้นคนจึงหามนะ
ว่าเฮาเป็นวัยรุ่นเช้าๆอันนั้นจึงเอาน้ำหลัง
เอาเฮ้ยขึ้นทางนี้นะ
ส่งงานก้อนเด้อ
โอเค โอ้
มาท่อนกับ
หามคักได้ทุกคนเลย โอ้ลงมา อึ๊บ ดูขับเป๋มาทอนได้ อึ๊บ โทษ สุดยอดเลยนะปีนี้เนี่ย
มันจะหามที่หาม
ได้หามคักนะทุกคนเลยได้หามสมใจแล้วบาทนี้
บักเหี่ยวโคยดีกว่าหานาเนาะ
เออเอาตัวใหญ่ได้อหานาเด้อ
เยอะหามตะเฮิงแล้วนะ
เป็นแล้วทุกคนเลยเป็นบาบูไทยกับพาดหำเพิ่นเลย จะได้พัด บ่ได้หามนะมู่โอ้ยบ่เฮ้ยมู่หามนำบ่หายหมดได้บ่ได้เด้อทุกคนเลย ให้บาบูไทยครับพาดหำเพิ่นหามได้นะ
หามเอามานได้เนาะ
เออหามเอามานได้เอาแต่โซ่ไปไล่บาบูไทยโอ้ย
หามของในพานหน้าจะหามของเฮาเนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้อาจจะหามของในพานทุกคน มื้อหน้านี่อาจจะของเฮาหรือว่าของบาบูไทยก็มีได้ทุกคนเลย มาบ่ได้เด้เนาะ
มาเฮมานำในพานชุดนี้ทุกคนนะ โอมา ปั๊บ มาแล้ว
มาทุกคนเลย บาผู้ไทยเพิ่นปีนแล้วบาผู้ไทยนะ บ่ท่อนต่อยแล้วโอ้บ่ท่อนในซ้ำนี้จิ๊บๆทุกคนเลย รอบหน้าเนี่ยได้ให้ในพานเพิ่นจัดตัวใหญ่นะ โอ้ตัวโยนคักเนาะ หอรถแล้วทุกคน หอรถแล้ว โย ไปทุกคนเอาเสื้อรถไถเรียบร้อยแล้วบ้านนี้ก็ สีผ้าเดี๋ยวกลับไปที่พักในพานใหญ่เพิ่นแล้วก็ ว่าสีเอาลงไปปะเว้นอยู่ตูบในพานเพิ่นนี้แหละบ่ทันเอ็ดโคทุกคนเพราะว่านี่ก็ดึกแล้วนะ อาจจะมื้อเสาร์อาจจะเอ็ดโค เพราะว่านี่ก็โอ้เมยแต่มากแล้วทุกคน ลงไปกับพักผ่อนแล้ว มาทุกคน เรียบร้อยแล้วบัดนี้เอามาฮอดแล้วก็เอาขึ้นไปไว้อยู่เทิงโหเลยนะ เอาขึ้นพุ้นนะ เอาขึ้นไปปะพุ้นเพราะว่าเฮามื้อเช้าเอ็ดโค คันแม่นปะอยู่พี่ก็ยันน้องหมากัดทุกคนเลยปะอยู่รถไถนี่ปกไว้ก็บ่ได้นะ อ่ะ บัดนี้สีขอปิดไว้ทีนี้ก่อนทุกคนเลยดึกพอสมควรแล้วมื้อเช้าจึงเอ็ดโคนะ มื้อเช้าจึงมาย่ำนางกอกเดี๋ยวทุกคนเลยอ่ะถือว่าไปรอบนี้ก็ปู้สุดยอดเลยทุกคนเลย มาน เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดไว้ทีนี้ก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเข้ามาสนใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปสบายดี